วันนี้พี่ต่ายมีไม้มงคลอีกตัวหนึ่งมาแนะนำนั่นก็คือดอกพวงครามนั่นเองนะคะ พวงครามนั้นเป็นเถาไม้เลื้อยนะคะ ซึ่งเราสามารถปลูกเป็นซุ้มหน้าบ้าน ดอกของเขาจะเป็นดอกสีม่วงนะคะ เมื่อเขาแก่ตัวมาเขาก็จะร่วงโรยแล้วก็จะเป็นสีม่วงจางๆ แล้วกลายเป็นสีฟ้าออกคราม ซึ่งจะอยู่นานได้เป็นอาทิตย์ในกรณีที่เรารดน้ำให้เขานะคะอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งถ้าเราให้น้ำตลอดเนี่ยนะคะ เขาจะออกดอกทั้งปีนี่คือเสน่ห์ของพวงครามนะคะ ดอกของเขาจะออกเป็นช่อยาวแบบที่เห็นนะคะ สวยงามนะคะ เรามาดูที่มาของดอกพวงครามกันนะคะ ดอกพวงครามนั้นนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยนานแล้วนะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากหมู่เกาะเวสต์อินดีสประเทศบราซิลนะคะ ถูกนำมาขยายพันธุ์ในประเทศไทยจนกระทั่งคนเข้าใจว่าเป็นไม้ของไทยนะคะ การขยายพันธุ์นะคะในดอกของเขานั้นนะก็จะมีดอกที่ร่วงไปนะคะ เขาจะมีเมล็ดเล็กๆนะคะ ตัวเมล็ดเล็กๆเขาก็จะงอกออกมานะคะ ขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะคะ หรือจะเป็นการปักชำก็ได้ค่ะ เรามาฟังกลอนเพราะๆในการชมดอกพวงครามกับความรักกันนะคะ ยามเช้าชมชื่นระรื่นจิต ยามสายให้เพลินเกินเพ่งพิศ ยามบ่ายเชยชิดสนิทกอ ยามใดยังชูช่อดอกเด่น ยามเย็นยังพริ้งเช่นนี้หนอ ยามดึกยังคงนวลละออ ยามยอเยินเจ้ายังเร้าใจ ยามหยอกบอกเขินสะเทินนัก ยามรักชักหวานสะท้านไหว ยามงอนออดอ้อนพิลี้พิไร ยามไซ้ซอกคลอเคลียคลอคลึง ยามเปรียบพวงครามงามเช่นเจ้า ยามเฝ้าพุ่มพวงห่วงไปถึง ยามท้อเพ้อพร่ำรำพึง ยามซึ้งจึงถวิลยุพินนา